สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ทางความคิดของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางกาย วาจา หรือเป็นทุกข์ทางใจ อยากให้ทุกคนมาฟังคลิปนี้ เพื่อช่วยให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ทางความคิด ต่อไปมาฟังคำสอนของข้าพเจ้า ความคิดไม่เที่ยง ความคิดเกิดขึ้นและดับไปอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร การยึดติดกับความคิดใดความคิดหนึ่ง จึงเป็นเหตุแห่งทุกข์ ความคิดไม่ใช่ตัวตน เราไม่ใช่ความคิดของเรา ความคิดเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตที่เกิดขึ้นและดับไป การแยกตัวตนออกมาจากความคิด ช่วยลดความทุกข์ได้ ความคิดปรุงแต่ง ความคิดมักปรุงแต่งเรื่องราวให้เกินจริง ทำให้เรามองโลกในแง่ร้าย การมีสติรู้ทันความคิดจะช่วยให้เห็นความจริงตามที่เป็น หลักธรรมในการจัดการความคิด สติ การมีสติรู้ตัวในปัจจุบันจะช่วยให้เราเห็นความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่เข้าไปยึดติด เมื่อเห็นความคิดเกิดขึ้น ให้รู้ว่ากำลังคิด แต่ไม่ต้องเข้าไปตัดสินหรือต่อยอดความคิดนั้น ปัญญา การใช้ปัญญาพิจารณาในความคิดอย่างไม่มีเหตุผล จะช่วยให้เราแยกแยะความคิดที่เป็นประโยชน์ออกจากความคิดที่เป็นโทษ ให้ถามตัวเองว่า ความคิดนี้เป็นความจริงหรือไม่ ความคิดนี้มีประโยชน์ต่อเราหรือไม่ ความคิดนี้ทำให้เรามีความสุขหรือทุกข์ ขันติ การมีความอดทน อดกลั้นต่อความคิดที่เกิดขึ้น จะช่วยให้เราไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ เมื่อความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้น ให้ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นและไม่ต้องเข้าไปต่อสู้หรือผลักไส การแผ่เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา จะช่วยให้จิตใจของเราอ่อนโยนและสงบลง มีจิตใจสงบ ความคิดที่ทุกข์ก็จะลดลง วิธีปฏิบัติ การเจริญสติ ฝึกสติ ฝึกสติด้วยการกำหนดลมหายใจ เดินจงกรม หรือทำกิจกรรมต่างๆ อย่างมีสติ การอ่านหนังสือธรรมะ ฟังธรรมะ หรือสวดมนต์ หรือสนทนาธรรมกับผู้รู้ การเจริญเมตตา การแผ่เมตตาให้ตนเองหรือผู้อื่น การปล่อยวาง หัดปล่อยตัววางความคิดที่ไม่ดี ไม่เก็บมาใส่ใจ ข้อควรจำ ความทุกข์จากการคิดเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน การฝึกสติและปัญญาต้องใช้เวลาและความอดทน หากความทุกข์รุนแรง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ตัวอย่าง การจัดการความคิด เมื่อมีความคิดว่า ฉันไม่เก่งเลย ให้ถามตัวเองว่า ความคิดนี้เป็นความจริงหรือไม่ ฉันเคยทำอะไรสำเร็จบ้าง เมื่อมีความคิดว่าอนาคตน่ากลัวจัง ให้กำหนดลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก และบอกตัวเองว่า ฉันอยู่ในปัจจุบัน เมื่อมีความคิดว่าคนนั้นไม่ชอบฉัน ให้แผ่เมตตาให้เขาและตัวเอง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจัดการกับความคิดของตนเองได้นะคะ